เพื่อสามหนึ่งสองเทพที่สองในบริการที่ของแอ็ดเทวดารับทราบนะครับ กับทำผู้นำเขาอยากดูหาสิเที่ยง
แอด
คุณยังไม่ได้นะครับ
หาง
ที่จะในสิได้เห็นข้อลอยวิ ขนาดบั้งไฟล้านก็ยังแทบสิบ่เห็น
ไปนะ
มันบ่
ครับที่แม่ผู้นำเขาสัญญาณด้วยทางตลอดในเร็วพร้อมนะครับ
นัดบ่
ปลอดภัยครับ คุณผู้ชม
นัดบ่
เออ
รถมาจากไปเลยได้ วันนี้เพื่อนสามหนึ่งสอง สามหนึ่ง
โอ้ตีเส้นเลย ตีเส้นขึ้นเลย เรียบร้อยเขาเมฆ
เขาเมฆ
โอ้ยเที่ยงทีรี่ เฮ็ดจังไดล่ะเห็นซ้ำกัน เขาเมฆได้ครับ
บั้งไฟล้านเหลืองหางขาวได้135ค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
มีตกปักบนนั่นแหละ
เที่ยงทีรี่
เจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเพื่อมันเห็น
มันบ่เห็นดอกโอ้นั่นออกมาแล้วพุ่นดำ
บอกแล้วว่าให้เจาะ จะกางคมได้ถึงอยู่เนาะ เขากางแบบนี้ ได้ปะ
ๆได้
ที่รี่ค่ะ กังโฮมได้เงามันอยู่เนาะ ขึ้นงามด้วยค่ะพี่น้อง
เบานะ
เบาปะ ไปเบิ่งในกล่องก็บ่ได้
มันก็เห็นอย่างยากว่ะ
เพราะว่าฝามันหลัว ฝามันหลัวเตย
อุ้ย มันหลัวบังล่ะ
อ๋อมันหลัว
ตาย
75 420แอ็ดเทวดา อยู่บนฝ่าเป็นของแอดเทวดาค่ะ
บางๆครับก็200 วีให้
อยู่บ้านลุมพุกค่ะคำเขื่อนแก้วค่ะ เห็นแล้วไหม
อืม
ไม่เห็นอยู่เนาะ
มันยังมีนี่
เออมันสูงจริงเหรอ
หลัวน้ำ โอ้ยมีแต่สีเสียเลย โอ้ย
เบิ่งองศากล่องพี่น้อง สั้นสองรองเลย ต้องสูง
โอ้ยตายตาย
ในเงาโฮมมาเนี่ย จะสิได้เฮ็ดคลิป
185เป็นตัวต่อนะครับแสดงดวงตา เรื่องข้างจะไม่ได้นิดหน่อยนะครับวันนี้มีมากครับ วันจะพูดที่ขึ้นมาอีก จะมีผลหรือไม่เปล่าเอ๋ย
ในเงาโฮมบ่
อืม
เงาโฮมบ่
ได้อยู่
ทำเป็นทางเสียด้านขวาครับ
1,000 คนดูแล้ว อยากเบิ่งชัดๆถ้าเบิ่งเทปด้วยค่ะ
ไฟยังออกหัวอยู่
ฮะ
ยังมาดับ
ควันยังออกอยู่
แมน
ควันยังออกอยู่เด้อค่ะเบิ่งในกล่อง
หมุนตามเข็มนาฬิกาตีวงแคบๆลงมา
อ้าวออกไปโหลด
4 นาทีนี่จักวีโจก นี่เดี๋ยวมาถ่ายเอาทีละนี่
มันไปบ่ได้เพราะต้องกางห่ม มันสะท้อน
อืม
อยากให้พี่น้องได้เห็นมันทันสะท้อน ขาว ขาวก่อนแจ้ง
หมุน
มันเป็นจั่งใดอาการ
หมุนรอบจัดจัด ตีวงแคบๆ บังไฟบ่ค่อยขวางปานใด
รอดูเทปนะครับขอบคุณค่ะ
นี่เด้300ผ่านไปครับ เห็นบ่
เห็นอยู่ ใส่ห่มห่มเป็นเงาเอา เห็นอยู่นะจ้า มื้อแลงค่อยเบิ่งเป็นเทป
เปิดกันไปนะครับ ดูสีดูดี 320 ผ่าน
ตอนนี้กล้องแหงนทำมุม 60 องศาครับ
องศากล้องค่ะ
30 ผ่าน
330 ผ่าน
ถ่ายอันที่ละ อาจจะเห็นนะ
ฮะ เห็นแล้วในกล่อง จะย่านมันไปเครื่องโตบ่ เดี๋ยวไอ้นั้นลงสิว่าเห็นแต่ดังโตอีก
เห็นบ่น่ะ
เห็น 360 ผ่าน
เบียดเบียด
ใส่ 80 ผ่านไป
เฮาว่าชนะแน่ เอา เฮาว่าชนะแน่ เฮาว่า 425 ขึ้นเหนียว คิดว่า 425 ขึ้นเนาะ
มันไปไกลบ่เต้ย
ลงมาข้างล่างแล้วมาขวางได้ไหม
เออ
นี่กำลังมาเบามาขวางได้ตอนล่างๆ
มันหน่อยโพด โอ้ย สิเข้าป้ายใหม่เลยนะคะ ป้ายใหม่สูง 30 ผ่านละค่ะ 440 450
บุ้ย
40 นะจ๊ะ
440
แอ็ดเทวดา
สุดยอดของเพิ่น
ไปดีทาง